เขินเลยสงกรานต์แมท ควงคู่หวานริมทะเลน้ำตาลหกท่วมหาด ความรักหวานชื่นไม่มีแผ่วเลยล่ะค่ะ หลังควงแขนกันผ่านสารพัดมรสุมมาครั้งแล้วครั้งเล่าสำหรับคู่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์และแมท ภีรนีย์ ล่าสุดคู่นี้ก็ได้เผยคลิปควงคู่กันถ่ายแบบที่ไม่ค่อยคุ้นตา โดยเฉพาะฝ่ายชายที่แอบมีอาการเขินๆหน่อยกับลุคการแต่งกายที่ไม่ได้เห็นมาก่อน โดย HELLO! Magazine Thailand เผยคลิปของคู่รัก HELLO! พาไปชม Disaya Vacationist Collection Tropica Ohana โดยฝีมือการรังสรรค์ของ ออม ดิษยา สรไกรกิติกูล ซึ่งชวนเราไปสัมผัสวิถีชาวบ้านเกาะที่เกาะสมุย งานนี้ก็ดูเหมือนว่าในแบบเนี้ยจะออกอาการเกรงๆสักนิดหนึ่งนะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ